สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อี้จะมาพูดถึง China University of Mining and Technology นะคะ หรือว่าจงกัวควางเย่ต้าเฉวยค่ะ คือพอพี่มาดูมหาลัยนี้ในตอนแรกพี่ก็แอบงงนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมี สอง วิทยาเขต แล้ว สอง วิทยาเขตนี้เนี่ย ก็มีค่าเทอมที่แตกต่างกัน แล้วก็สาขาที่เปิดแตกต่างกันนะคะ แล้วเขาก็มีเว็บไซต์ที่แบบแยกกันเลยนะคะ เพราะปกติแล้วเนี่ยเวลาที่มี สอง วิทยาเขตนะคะ ก็จะมีค่าเทอมที่เหมือนกัน แต่อันนี้ก็คือไม่เหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่ามหาลัยนี้นะคะ คือเขาก่อตั้งพร้อมๆกันนะคะ ก็คือว่าเขาก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะคะ ก็มีอายุมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ติดโครงการ สองหนึ่งหนึ่ง เก้าแปดห้า แล้วก็ Double First Class นะคะ เป็นมหาวิทยาลัยที่เด่นด้าน mining นะคะ ซึ่ง mining ก็คือพวกการขุดแร่ต่างๆนะคะ คือเขาดังด้านนี้เนาะ ถ้าเป็นมันจะมี สอง วิทยาเขตเนาะ วิทยาเขตที่เป่ยจิงกับวิทยาเขตที่ฉูโจวค่ะ ซึ่งปักกิ่งก็คือเมืองหลวงเนาะ แต่ฉูโจวเนี่ยก็คือเป็นเมืองเล็กๆนะคะ อยู่ตรงกลางของประเทศจีนค่ะ เท่าที่พี่ดูนะคะ ถ้าอยู่ในเมืองปักกิ่งเนี่ยจะมีแค่ภาคจีนอย่างเดียวนะคะ ส่วนสาขาที่เขาเปิดก็คือเขาจะเด่นด้านวิศวกรรม แล้วก็แต่แต่สาขาเขาเปิดทุกๆสาขาเลยนะคะ ส่วนเอกสารที่ต้องใช้ในการสมัครนะคะ ก็คือ เอช เอส เค สี่ นะคะ แล้วก็โทเอกนะคะ เอช เอส เค ห้า เมื่อกี้ เอช เอส เค สี่ คือปอตรีเนาะ ค่าเทอมของที่ปักกิ่งเนี่ยจะแพงกว่าที่ฉูโจวนะคะ จะมีถ้าเป็นปอตรีนะคะ จะค่าเทอมอยู่ที่ สองหมื่นหกพันหกร้อย หยวนนะคะ หรือว่า หนึ่งแสนสามพัน บาทนะคะ แล้วก็ปอโทนะคะ จะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย หยวนค่ะ หรือว่าประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ แล้วก็ปอเอกนะคะ จะอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน หยวนนะคะ หรือว่าประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทค่ะ ทุนการศึกษานะคะ จะมีทุนการศึกษาของรัฐบาลเมืองปักกิ่ง แล้วก็รัฐทุนของมหาวิทยาลัยค่ะ มาดูของฉีโจวบ้างนะคะ ซึ่งฉีโจวเนี่ยเท่าที่พี่ดูมาเนี่ยรู้สึกว่าคนจีนเองนะคะ เขาจะชอบที่เมืองฉีโจวมากกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสาขาภาคอินเตอร์ของเมืองฉีโจวนะคะ ก็จะมีค่อนข้างที่จะเยอะเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิศวกรรม แล้วก็ถ้าจะจะเป็นด้านศิลปศาสตร์นะคะ จะมีสาขาภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็สาขาที่เขาโด่งดังมากที่สุดนะคะ จะเป็น Safety Engineering นะคะ Fire Prevention Engineering Chemical Engineering นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสาขาที่ติดอันดับโลกเลยทีเดียวค่ะ ส่วนสาขาภาคภาษาจีนนะคะ ก็คือมีเยอะมากๆเลย อยากจะเรียนสาขาไหนส่วนใหญ่คือมีหมดค่ะ มาดูค่าเทอมนะคะ เมื่อกี้ของที่สาขาที่ปักกิ่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าหยวนถึง สามหมื่น กว่าหยวนใช่ไหมคะ แต่ว่าของที่ฉีโจวนะคะอันนี้จะเป็นค่าเทอมนะคะ ถ้าเป็น บี เอ เนี่ยจะเป็นสาขาที่ไม่ได้เป็นด้าน Engineering วิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็ บี เอส หรือ เอ็ม เอส นะคะ ก็จะเป็นด้านวิทยาศาสตร์วิศวกรรมค่ะ ค่าเทอมก็จะต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวค่ะ ค่าหอพักนะคะจะอยู่ที่ สามพัน หยวนต่อปีเท่านั้นนะคะ หรือว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อปีค่ะ เมืองฉีโจวนะคะยังมีทุนรัฐบาลจีนด้วยค่ะ อันนี้สำหรับนักเรียนที่เรียนสาขาภาคภาษาจีนเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ของทุนมหาวิทยาลัยค่ะ เขาก็จะบอกมาโดยตรงเลยว่านักเรียนจะต้องมีเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ขึ้นไปนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรอย่าลืมถามข้างล่างนะคะ อย่าลืม follow และ like ค่ะ